สวัสดีค่ะ วันนี้พาชม เอ่อกิจกรรมอีกรูปแบบหนึ่ง คุณฝรั่งแมนกับคุณเชียน พากันเอ่อคุณสามีขาโชว์หน่อยค่ะทำอะไรอยู่คะ
ดู เดี๋ยว
ไหนอะไรคะ
จับเออจับ
ดูโอย
หอยโขงอย่างนี้ มันก็จับถูก
you you take one and show please. What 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 เร็ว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  นี่ค่ะอะไรคะ
เปิดเปิดมานี่มานี่มานี่
เปิด เปิดเปิด <laughs> เปิด เปิดเปิดว่าละ หอยขมใช่ไหมไอหอยเชอรี่เหรอคะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจับคุณเชียนเป็นคนงมค่ะอยู่ข้างล่างนู่นค่ะ คุณสามีก็เดินเก็บตามค่ะนี่ค่ะ ได้เกือบเต็มถังแล้วค่ะ โอเค โอเค darling เล็บ เล็บชีโอเค explain
โอ้ย
หอย หอยใหญ่ใช่ไหมคะ
โอ้ย มากิดกิด
<laughs> หอยใหญ่ นู่นนู่นไปนู่นเลย
โอ้ยใหญ่
darling นั่นน่ะคุณเชียนได้อีกแล้ว มาล่ะ ที่บ้านสวนเรามีอาหารหลากหลายค่ะ มีทั้งปลา มีเขาเรียกอะไรนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นแสนอุดมสมบูรณ์ <laughs> เรามีหอยด้วยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นั่น ถอนหญ้าอีกอืมมานามุโชว์โชว์โชว์ โชว์ตัวใหญ่ๆ
เฮ้ยโชว์โชว์โชว์ดูโชว์โชว์ โชว์
You take and and show take with your finger นู่นไงคุณเชียนได้อีกแล้ว นี่ค่ะ นั่นไงตุบ เขาวางไข่เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เราได้หอยเชอรี่เยอะมาก คุณเชียนบอกว่าอร่อยมากค่ะ ใช่ นี่ค่ะ คุณสามี อู้เยอะจริง ๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเขาวางไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่เต็มเลยค่ะ
สามกิโล
โอ้ยได้ห้ากิโลแล้ว darling มันหนักนะหอย นี่ค่ะ ฝีมือ เก่งทั้งจับปลาทั้งหาหอย <laughs> จับปลาก็เก่งหาหอยก็เก่ง <laughs> เก่งทุกอย่างเลย
ที่อื่นมีมีหอยให้หาไม่ต้อง
<laughs> ที่อื่นไม่มีหอยให้หานะ มีแต่ที่บ้านสวนทรงรักนี่แหละ
ที่เบลเยียม
<laughs> ที่เบลเยียมมีหอยไหม darling
ที่เบลเยียมไม่มีเล็กเล็กเล็ก
อ๋อเล็กๆ
เล็กเล็ก
ไม่มีหอยใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มี หอยใหญ่ไม่มี
<laughs> นี่คือตลก
สมพ่อไอ้คนเบลเยียมมาหาหอยที่เมืองไทย
<laughs> ไหน darling โชว์สิหอยใหญ่จริงไหม โชว์ please <laughs> ใหญ่จริงไหมคะ
ใหญ่
ใหญ่จริงๆไหนดู
ใหญ่จริงๆ
นั่นแหละใหญ่จริงๆ ใหญ่จริงๆ
ใหญ่
ไหนไหนดูสินั่นแหละใหญ่จริงๆ คิดคิดสิ darling you คิดคิด with หอยสิ
ดูหอยคิดคิด
ไหน
ดู
หอยปั๊มปั๊ม
นั่นแหละ
หอยปั๊มปั๊ม
อาหอยคิดคิดใช่
คิดคิดเลยก็หอยปั๊มปั๊ม
คิดคิดแล้วก็หอยปั๊มปั๊ม
ไอ้สเปิร์ม
ตลกอีกแล้ว เรามีอารมณ์ขำตลอดเวลา นี่แหละสันติสุขที่หาซื้อไม่ได้สุดยอดค่ะ มีที่นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ มีหอยปูปลาครบเรียบร้อย ได้ทานทุกอย่าง โอเคไหม darling วานามูคุณเชียนได้อีกแล้ว มาล่ะ โอเค Turn to me and bye bye คุณเชียนด้วย คุณ darling bye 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 ขอบคุณค่ะ